วัสดีครับ คุยเรื่องรถครับกับความเปลี่ยนแปลงไปของรถครับ ก็พอดีบาง ตื่นมาก็มาเปิดทีวีที่หรูหราของบังนะ ก็ได้ดู รายการหนึ่งจากอ่าแพลตฟอร์มนะครับ ดูจากแพลตฟอร์ม ก็ เขาก็เป็นสื่อ ที่มีชื่อเสียงใน ในแพลตฟอร์มนะอ่าแล้วก็เชิญสื่อ รุ่นเก่าครับ ก็คืออ่าท่านก็คงรู้จักกันแหละท่านเนี้ยนะเพราะว่าท่านก็มีชื่อเสียงใน ในทีวีนะครับ ในยุค อ่ายุค เก้าสิบ ยุค สองพัน นะ บังเนี่ยเคยเคยเขียนหนังสือรถมาก่อนทำหนังสือรถมาก่อน ก็ รู้จักท่านดีนะครับ ก็ค่อนข้างสนิทสนมกัน นอนด้วยกันก็บ่อยครับ หมายถึงว่าเวลาไป ไปไปงานอ่ะ งานแบบทดสอบรถอะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีก็นอนห้องเดียวกับท่านก็บ่อยนะ ก็ท่านก็ก็มาคุยให้ฟังถึงเรื่องการ ความเปลี่ยนแปลงของของความของรสนิยมของ ของแต่ละรุ่นนะนะ ก็คือท่านก็อายุประมาณรุ่นน้องคุณพ่อบัง ประมาณถ้านับก็คงเป็นคุณอาบังอะไรประมาณนี้นะ ก็อายุมากกว่าบังประมาณ แถวแถวสิบกว่าปียี่สิบปีได้นะ มันก็บังฟังแล้วก็มันก็ก็อย่างท่านว่าแหละ ซึ่งบังก็น่าจะเคยพูดมาหลายทีแล้วเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้มันมันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ แล้วก็ ความความเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องไปเข้าใจ คนสมัยนี้หรอกว่าเขาคิดอะไรยังไง <laughs> เพราะว่ามันก็เราก็เข้าใจไม่ได้หรอก เช่นเดียวกับที่เขาก็ไม่เข้าใจเรา แล้ว เพราะว่าความต้องการของคนแต่ละยุคเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ ก็ก็นั่นแหละครับ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ <laughs> คือ แล้วท่านก็พูดถึงเรื่องที่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยก็คือ รุ่นบังหรือรุ่นท่านเนี่ยก็คือแก่กว่าบังขึ้นไปอะนะต้องการอะไร อืมก็ ก็ฟังแล้วก็ก็อย่างนั้นแหละ ก็อย่างที่ท่านว่านั่นแหละนะครับ สมัยเนี้ยเขาต้องการอะไรที่มัน มัน ที่ที่คนรุ่นบังอ่ะหรือหรือคนรุ่นเก่าอ่ะเรียกว่าคนรุ่นเก่านะรวมๆที่คนรุ่นเก่าไม่ได้ต้องการ เช่นไอไฟไฟ Ambient Light ที่เปลี่ยนสีได้ หรือว่าไอระบบช่วยถอยจอดอะไรวันก่อนบังก็พูดไปนะน่าจะพูดบ่อยเหมือนกันแหละไอเรื่องไอของพวกนี้ซึ่งเราเราไม่ได้ต้องการเลย แต่แต่ เด็กๆอ่ะเด็กต้องการนะครับ จออะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างจออย่างเงี้ยอ่าเจ้าเคนอ่ะบอกว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ซึ่ง ซึ่งบางบางก็ไม่ได้ไม่ไม่เออสำหรับบางอ่ะมันไม่จำเป็นแล้วบางคิดว่ามันไม่ไม่ไม่มีก็ดีนะไม่มีจะดีกว่าแต่นั่นแหละ เราไม่ต้องเข้าใจหรอกครับว่าทำไมทำไมคนรุ่นใหม่ทำไมเด็กถึงต้องการในขณะที่เราไม่ต้องการเพราะมันไม่มีไม่มีไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไปเข้าใจก็เขาอยากได้อะไรเขาชอบอะไรมันก็เป็นเรื่องของเขาใช่ไหมครับ <laughs> เราเราจะไปเปลี่ยนความชอบของเขามันก็ไม่ได้ นะ เออ มันก็ไม่ได้ผิดไงก็เขาเขาอยากได้แบบนั้นอ่ะเหมือน เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนคน คนอาจจะคนรุ่นเก่าอาจจะต้องการทีวีที่มันกดแล้วเปลี่ยนได้เร็วๆอ่ะ แต่คนรุ่นใหม่เขาไม่ได้ต้องการตรงนั้นคนรุ่นใหม่เขาอาจจะต้องการ ทีวีที่มัน มันดูไอ้ช่องอะไรของเขาได้นะเรียกก็เรียกไม่ถูกเห็นไหมแค่แค่เรียกยังเรียกไม่ถูกเลยนะครับดูไอ้แพลตฟอร์มหรืออะไรอ่ะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แหละนะไอ้ไอ้หนังอะไรของพวกเขาได้แต่เราเราไม่ได้ต้องการตรงนั้นเราต้องการทีวีที่มันกดแล้วมันเปลี่ยนไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ใช่กดกดแล้วแม่งมันเปลี่ยนเปล่าวะนะอย่างทีวีเนี่ยมันก็ยังยังยังความต้องการยังไม่เหมือนกันเลยครับทั้งที่มันแค่ทีวี เครื่องดูดฝุ่นก็เหมือนกันอ่ะเครื่องดูดฝุ่นคนรุ่นเก่าอย่างบางอาจจะต้องการเครื่องดูดฝุ่นที่มันแรงนะมันจะตัวใหญ่หรือยังไงก็ไม่เป็นไรขอให้มันแรงแต่คนรุ่นใหม่เขาอาจจะไม่ได้ต้องการตรงนั้นเขาอาจจะต้องการเครื่องดูดฝุ่นที่มันมีตัวเลขดิจิตอลมีปุ่มกดมีอะไรแล้วตัวเล็กๆไม่ต้องแรงก็ได้นะมันก็มันก็แล้วแต่ครับอืม มันมันก็ ไม่ได้ไม่ได้ถูกหรือผิดหรืออะไร ก็แต่ว่าจะมาเล่าถึงว่าอ่ะ คนรุ่นเก่าๆนะครับที่ ซึ่งนิยมดูช่องบางเนี่ยก็ ก็ ก็คงจะนึกถึงวันเวลาเก่าๆของเรานะครับเมื่อเรายังหนุ่มนะ ยังหนุ่มยังสาว สาวยัง มนุษย์ป้าคงไม่ค่อยดูช่องบางหรอกนะส่วนมากเขาจะเป็นมนุษย์ลุงนะครับ คือ ท่านก็คงจะจะแบบว่า ท่านก็คงมีลูกอ่ะแล้วลูกก็คงจะพูดอะไรในทางที่ท่านอาจจะฟังแล้วมันแปลกๆอ่ะอันนี้ท่านท่านไม่ต้องไปไปไปคัดค้านไปขัดแย้งหรือไปพยายามเปลี่ยนความคิดเขานะ ท่านก็รับฟังท่านก็ตามใจเขาเพราะมันเป็นรุ่นเขานะครับ มันไม่เหมือนกับรุ่นเราซึ่งรุ่นเราเนี่ยอย่างรุ่นบางอายุห้าสิบยังมีความเห็นไปในทางเดียวกับรุ่นพ่อหรือรุ่นปู่รุ่นพ่อก็คือที่อายุประมาณเจ็ดสิบกว่ารุ่นปู่ก็คือที่ตอนนี้อายุประมาณร้อยกว่าก็คืออ่าไม่อยู่แล้วนะนะสามรุ่นเนี่ยมีความเหมือนกันนะมีความคิดมีความต้องการเอาเอาเราพูดถึงเรื่องรถนะมีความคิดมีความต้องการรถในลักษณะเดียวกันเช่นต้องการรถที่มีสมรรถนะสูงมีความเร้าใจในการขับขี่มีอารมณ์ของมันของมีเอกลักษณ์ของแต่ละยี่ห้อ แต่พอมาเป็นรุ่นบังกับรุ่นลูก มันต่างกันเขาไม่ได้ต้องการตรงนั้นครับ นะเขาไม่สนใจหรอกว่าโอ้โหรถรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้มันขับมันนะมันมีอารมณ์ของมันแต่ละยี่ห้อมันมีอารมณ์ของมันอารมณ์ของมันคืออะไร อ่าอย่าง อย่าง Mercedes Benz กับ BMW อย่างเงี้ย คนรุ่นก่อนเนี่ยเขาเขาเขาไม่ต้องคิดเลยนะครับเขาไม่เอาเอาสเปคมาเปรียบเทียบเลยนะเขาซื้อเพราะว่า มัน มันแตกต่างกัน BMW ก็ BMW มันก็ขับแบบ BMW มันมีอารมณ์แบบ BMW Mercedes Benz ก็มีอารมณ์แบบ Mercedes Benz ก็ขับแบบ Mercedes Benz เราชอบอันไหนก็ซื้ออันนั้นไม่สนใจหรอกว่ามันจะกี่ม้ากี่อะไรหรือจะมีไฟ Ambient Light หรือไม่มีหรือมีไฟส่องแผนที่อะสมัยก่อนต้องมีไฟส่องแผนที่ไฟแต่งหน้าไฟอะไรเขาไม่สนใจหรอกเขาสนใจแค่ว่าอารมณ์ของแต่ละยี่ห้อมันเป็นยังไงอ่าเช่น คุณลุงบังเนี่ยมีสองท่านแล้วก็รวมคุณพ่อบังก็เป็นอีกท่านหนึ่งคุณปู่เนี่ยมีลูกชายสามคน คุณพ่อบังชอบรถอิตาลีคุณลุงคนที่สองเนี่ยชอบรถเยอรมัน ก็คือชอบ BMW ไม่ไม่ชอบ Mercedes Benz ด้วยนะครับท่านท่านก็ไม่ชอบ Mercedes Benz ท่านจะใช้แต่ BMW ส่วนคุณลุงคนที่สามเนี่ยชอบอ่ารถฝรั่งเศสท่านก็จะใช้แต่รถฝรั่งเศสมันจะออกรุ่นไอ้รุ่นไหนมาก็ใช้อยู่ยี่ห้อเดียวด้วยนะก็คือซีตรอง มันจะออกรุ่นไหนมาก็ก็ซื้อซีตรองซีตรองซีตรองนี่ก็ออกรุ่นไหนมาก็ซื้อแต่ซีรีส์ห้าซีรีส์ห้าซีรีส์ห้า เออ มันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะคือขนาดเป็นพี่น้องกันแต่ว่ารถเนี่ยก็เป็นรถในระดับราคาเดียวกัน มีมีความมีเป็นที่น่าเชื่อถือเหมือนกันแต่ว่าคนหนึ่งก็ใช้รถอิตาลีคนหนึ่งก็ใช้รถเยอรมันคนหนึ่งก็ใช้รถฝรั่งเศส นะโดยเลือกที่อารมณ์ของของรถ อืม แต่สมัยนี้ล่ะครับเขาก็เลือกด้วยอะไรอ่าเท่าที่บางฟังนะ เขาเลือกว่ามันมีจอไหมจอมันใหญ่แค่ไหนนะครับมันไอจอเนี้ยมันสามารถเชื่อมต่อกับกับไอระบบอะไรของเขาอ่ะได้ไหม แล้วก็ ไอ เขามีความคาดหวังว่าถ้ามันมีจอใหญ่ๆเนี่ยเวลาเขาขับเนี่ยเขาจะกดดูแผนที่ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ เออมันไม่ใช่เป็นเฉพาะบ้านบาง ปรากฏว่าหลายคนในรุ่นนี้คือทุกคนในในรุ่นของรุ่นลูกบางเนี่ยก็ ก็มีความนิยมมีความต้องการตรงนี้ซึ่งเราเราไม่เข้าใจหรอกครับเฮ้ยแล้วจะไปสนใจมันทำไมมันจะจอเล็กจอใหญ่มันจะกดดูแผนที่ไม่กดดูแผนที่ มันยังไงมันก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วก็ขับขับไปคอยฟังเอาว่ามันบอกว่าอีกกี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายนั่นก็โห บุญแค่ไหนแล้วคือเราเองก็ใช้ใช้ไอ้ของที่เขาใช้ไม่เป็นนะครับ แล้วเราเราเราก็เออเราก็เลยคิดว่ามันไม่มีความจำเป็นไง <laughs> เราคิดว่าเฮ้ยมึงเอาตังค์ทำจอเนี่ยมาทำช่วงล่างให้มันดีๆดีกว่าไหมอืม อ่า แล้วความความไอ อะไรแบบเนี้ยบางเชื่อว่ามันกระจายไปมันไม่ใช่กระจายหรอกมันเป็นทั่วโลกครับ บางมีโอกาสได้ไปคุยกับ กับคุณพ่อของเพื่อนนะคุณพ่อของเพื่อนนี่ก็เป็นคนที่ชอบ Alfa Romeo มากเหมือนเหมือนคุณพ่อบางเลยมีความชอบ Alfa Romeo มากแต่ว่า คุณพ่อของเพื่อนท่านก็เป็นเป็นแบบ มีมีโอกาสมากกว่าเยอะนะครับอ่ะเอาเป็นว่าอย่างนั้น ท่านบอกว่าตอนที่ ตอนที่ท่าน ท่าน แบ่งหุ้นไปให้ให้กับผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของ ของอิตาลีก็คือ Fiat เนี่ยแล้วมันผลิตรถ Alfa Romeo ออกมาแบบ Fiat Fiat อ่ะท่านเซ็งมากเลย ช่วงนั้นเนี่ยท่านท่านท่านไม่อยากจะใช้รถ Alfa Romeo เลยเพราะว่าท่านรู้สึกว่ามันเหมือนรถ Fiat การขับการอะไรมันเหมือนรถ Fiat ท่านท่านเสีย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 ใจมากเลยนะ เออก็ก็เป็นอย่างนั้นแหละ อย่างตอนนั้นเนี่ย คุณพ่อบางก็เคยเอามาลองขับก็คิดว่าเฮ้ยทำไมมันมันไม่ขับมันขับไม่เหมือน Alfa Romeo ของเราเลยมันไม่ใช่นี่มันขับเหมือนรถ Fiat เลยคือคุณพ่อบางก็เคยมีทั้ง Alfa Romeo และเคยมีทั้ง Fiat มันขับเหมือนรถ Fiat เลยเช่นกันครับแล้วคุณพ่อบางก็ยังพูดถึง Lancia อ่าถ้าเป็นอิตาลีจะออกเสียงประมาณว่า Lancia Lancia อะไรประมาณนี้นะอ่ะเราเรียกแบบไทยๆว่า Lancia เฮ้ย Lancia เนี่ยตอนแรกในยุคประมาณก่อนเจ็ดสิบเนี่ยมันก็ยังเป็น Lancia ครับยังเป็นเครื่อง วี โฟร์ เครื่องสี่สูบตัว V ก็ยังเป็นอะไรแบบ Lancia เช่น Lancia ฟุนเวียแต่พอ พอมามารวมกับ Fiat มันกลายเป็นเหมือนรถ Fiat เลยเช่น Lancia เบต้าอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนรถ Fiat เลยนอกจากว่าจะเป็น Lancia แบบตัวตัวแรลลี่ตัวไอ้พวกไอ้อินทิเกลอินทิเกลเดลต้าพวกอ่าอะไรอย่างนั้นน่ะ พ้องพ้องกับกับคุณพ่อของเพื่อนเลยก็พูดแบบนั้นว่าเนี่ยดูดิฉันก็น่าจะคิดได้นะว่า ไอ Lancia เนี่ยพอมันไปรวมกับ Fiat มันก็กลายเป็น Fiat ไออัลฟาของฉันพอมันไปรวมกับ กับ Fiat มันก็กลายเป็น Fiat นะครับ Fiat มันก็เป็น Fiat นั่นแหละมันก็ขับแบบ Fiat แล้วถ้าแบบบอกมาบอกแบบนี้คนสมัยนี้จะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันยังไง Fiat มันมันแตกต่างจากจากอัลฟายังไงอัลฟามันแตกต่างจาก Lancia ยังไง Lancia มันแตกต่างจาก Fiat ยังไงนะ แม้แต่ Ferrari พอไปรวมกับ Fiat มันก็กลายเป็น Fiat ครับ มันไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่เหมือนเดิมนับตั้งแต่อ่าสามสี่แปดขึ้นมานะอ่า สามห้าห้าเนี่ยยังยังพอทนนะอันนี้สามห้าห้านี่เริ่มรวมแล้ว พอมาเป็นไอ้สี่หกศูนย์เนี่ยโอ้โหมันกลายเป็น Fiat ไปเลยแค่มันเป็น Fiat ที่แรงแค่นั้นเองนะครับอืม สามห้าห้า สามสี่แปดเนี่ยยังสามสี่แปดเนี่ยยังขับแบบ Ferrari ยังเป็น Ferrari อารมณ์ Ferrari นะเออ เอฟ สี่สิบ ยังเป็นอารมณ์ Ferrari ห้าหนึ่งสองยังเป็นอารมณ์ Ferrari ท่านเคยขับสี่ห้าหกไหม สี่ห้าหกนี่มันแทบจะไม่เป็น Ferrari แล้วมันแทบจะเป็น Fiat คันใหญ่เครื่องใหญ่แล้วนะครับเป็นต้นเออ ส่วนอ่ารถเยอรมัน สมัยนี้ไม่แตกต่างกันเลยครับไม่ว่าจะเป็น Mercedes Benz ไม่ว่าจะเป็น BMW มันอารมณ์มันกลายเป็นเหมือนกัน คือนั่นแหละมี Ambient Light เหมือนกันมีจอใหญ่ๆเหมือนกันเหมือนกันเลยไม่แตกต่างการขับ หมายถึงอารมณ์มันนะครับอารมณ์ในการขับมันไม่แตกต่าง อืม ซึ่งสมัยนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้สนใจไงแต่สมัยก่อนเขาสนใจ เมื่อก่อนเนี่ยรถญี่ปุ่นเนี่ย แม้แต่คนรุ่นบางเนี่ยก็ยังมองว่าโอ้ยมันไม่มีอารมณ์มันมันเหมือนขี่เครื่องดูดฝุ่นนะครับเหมือนขี่ไดร์เป่าผมนะครับมันไม่มีอารมณ์มันมันไม่เหมือนรถยุโรปซึ่งแต่ละยี่ห้อมีอารมณ์แต่มาในวันนี้เนี่ยรถแทบทุกรุ่นเนี่ยมันมีมันมันไม่มีอารมณ์เหมือนกันแล้วมันก็เหมือนกันนะครับคือไม่มีอารมณ์ไม่มีก็คือไม่มีอ่ะศูนย์ก็คือศูนย์ศูนย์มันก็เหมือนกันหมดนะเออกลายเป็นของที่เหมือนเหมือนคนหน้าตาเหมือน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 กันหมดนิสัยเดียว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 กันหมดนะครับเออก็หน้าตาเหมือนกันไหมล่ะเรายังแยกไม่ออกเลยดูบนถนนเฮ้ยนี่มันมันรถรถแท้หรือรถปลอมวะเออมันนี่มันรถอังกฤษหรือมันรถรถ นั่นวะเราเรายังแยกไม่ออกเลยนะ มันก็เป็นความความแตกต่างกันไปในแต่ละยุคครับนะ เราเราก็อยู่เราก็อยู่ไปไงเออ มันก็ก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากครับเราชอบอะไรเราก็ ก็ซื้ออันนั้นใช้อันนั้นส่วน คนอื่นอาจจะเป็นลูกเราหลานเราเขาชอบอะไรเราก็ต้องปล่อยเขาซื้ออันนั้นนะครับก็มันเป็นความชอบของเขาเขาหาเงินของเขานะเราเราอย่าไปแบบเอ้ยมึงมึงต้องใช้อย่างสมมติว่าบางบางจะไปบอกลูกเหรอบอกว่าเฮ้ย มึงต้องใช้ Alfa Romeo ดีวะมึงเกิดมาเป็นคนมึงไม่เคยใช้ Alfa Romeo มึงจะเป็นคนได้ไงมันไม่ใช่นะเออมันเปลี่ยนไปแล้วมันมันไม่เหมือนกับสมัยก่อนแล้วที่คุณพ่อบางบอกว่าคนเราเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยควรจะได้ใช้ Alfa Romeo อย่างน้อยควรจะได้ใช้รถแปดสูบ <laughs> มันไม่ได้มันสมัยนี้มันมันไม่ได้แล้วอย่างน้อยควรจะมีอ่าเคยได้ขับรถสิบสองสูบนะครับสิบสองสูบเนี่ยอาจจะหาขับยากหน่อยนะก็เลยไม่ต้องมีไม่ต้องมีก็ได้นะ แต่สมัยนี้เลยไปบอกเด็กเหรอบอกว่าเฮ้ยมึงเกิดมามึงต้องชีวิตหนึ่งเนี่ยอย่าให้เป็นศูนย์เปล่ามึงต้องมีรถแปดสูบเว้ยมึงต้องมีรถแปดสูบสักคันหนึ่งในชีวิตมึงต้องมี Alfa Romeo ต้องเคยขับ Alfa Romeo นะเออไม่ไม่ไม่ได้ <laughs> เด็กเขาไม่เด็กเขาไม่อินกับเราเออประมาณนั้นน่ะภาษาเด็กๆนะเด็กเขาไม่อินกับเราหรอกนะมันไม่เหมือนยุคเรา แล้วเราจะไปคุยกับเขาเรื่องอ่าความเร็ว อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อินครับเขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้สนใจนะว่าเฮ้ยรถรุ่นนั้นมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นแน่แน่นอนเราคุยกับเขาเรื่องอารมณ์เนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจครับมันก็เหมือนกับกับพัดลมอ่ะเออในความรู้สึกของคนของเด็กอ่ะเด็กก็มองว่ารถมันก็เหมือนกับพัดลมเหมือนกับอะไรสักอย่างนึงก็แค่กดเปิดปิดมันมันมีลมออกมาก็พอแล้วรถเนี่ยก็แค่กดเปิดปิดมันมันพามันเคลื่อนที่ไปได้ก็พอแล้วเขาไม่ได้ต้องการอารมณ์เขาไม่ได้ต้องการอะไรเขาต้องการแบบนั้นนะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้เข้าใจให้ตรงกันนะ ไม่ใช่ว่า เราจะไปไปเที่ยวบังคงบังคับอะไรเขานะหรือว่าจะไป จัดชุดความคิดของเราให้เขานะครับ เพราะว่าชุดความคิดมันเปลี่ยนไปแล้วตรรกะของแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะ ก็ ก็ก็ก็เนี่ยแหละครับแล้วพอเราเนี่ยอายุมาถึงอ่าห้าสิบขึ้นไปแล้วเนี่ย มันเป็นช่วงช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วครับเราอยู่เราเราอยู่ไม่นานกว่าที่เราอยู่มาแล้วล่ะนะมันเป็นช่วงช่วงท้ายละดังนั้นเนี่ย เราก็อยู่อย่างอยู่อย่างคนที่ อยู่มานานแล้วกันนะ อยู่คืออยู่อย่างเข้าใจโลกแล้วกันว่าเราก็ใช้ที่เราอยากใช้เพราะว่าเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตเราแล้วแต่ว่า เราไม่ต้องไปบังคับให้คนรุ่นอื่นคนอื่นเนี่ยมาใช้เหมือนเรานะเราอาจจะคุยบางก็บางก็อาจจะคุยให้ฟังนะว่าสมัยก่อนมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงแต่ บางบางจะไม่บอกหรอกว่าคนรุ่นใหม่จะต้องมาใช้อะไรจะต้องมีแนวคิดแบบบางนะครับ ก็แค่เล่าว่ามันต่างกันเขาไม่ได้ต้องการตรงนั้นนะอืม ก็เอาอย่างอย่างอย่างขับรถอย่างเงี้ย ความความคิดความต้องการอ่ะมันมันเปลี่ยนไปขนาดไหนท่านท่านลองดูดิว่าคนสมัยเนี้ยเขาเขาต้องการแค่ว่าเขากดปุ่มตัว ดี หรือว่าบิดตัว ดี เขาไม่ต้องการคันเกียร์เลยด้วยซ้ำเขาต้องการปุ่มหรือ หมุนปุ่มกดหรือปุ่มหมุนมาเป็นจาก R มาเป็น N มาเป็น D หรือว่าเป็นปุ่มกดกดกดเขาไม่ต้องการคันเกียร์แต่คนสมัยเราเราต้องการคันเกียร์ท่านจำได้ไหมมันมีมันความความเปลี่ยนอะไรการแต่งรถอ่ะมันมีถึงขนาดเปลี่ยนคันเกียร์สั้นคันเกียร์ยาว นึกออกไหมตอนสมัยเราอ่ะเออที่รถบางคันก็จะไปเปลี่ยนคันเกียร์ให้มันสั้นลงเพราะคิดว่ามันเลื่อนสั้นลงอะไรแบบนี้เออ นะครับมันไม่เหมือนกันแล้วครับ สมัยก่อนเนี่ยเราเราแต่งรถเนี่ยเราก็ต้องไปติดไอ้วัดบูทวัดโววัดแอมวัดอะไรก็ตามเป็นมาตรวัดกลมๆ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 แต่สมัยนี้เขาไม่ได้ต้องการตรงนั้นครับเขาต้องการจอแล้วเขาไม่ได้ต้องการจะดูค่าอะไรพวกนี้เลยเขาต้องการจอ ที่มันใหญ่ๆที่เขาจะเอาไว้ทำอะไรของเขาซึ่งเราก็ไม่เข้าใจไงเออ แล้วแล้วเราแก่ขนาดนี้เราไปทำความเข้าใจกับเขาไม่ได้แล้วล่ะเราต้องปล่อยเขาไปครับเช่นเดียวกันเราอาจจะเล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ยสมัยพ่อมันเขาแต่งกันเนี่ยนะมันมีมันจะแต่งแบบนี้แบบนั้นแบบอย่างนี้อย่างนั้นนะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องคาดหวังให้เขาเข้าใจหรอกนะครับแค่เขาฟังก็บุญแค่ไหนแล้วนะเอออ่ะเอา เอาประมาณนี้ เอออาจจะมีคำถามที่พูดมาเนี่ยยี่สิบนาทีเนี่ยมันมีสาระอะไรมันไม่มีสาระอะไรครับนะ มันเป็นแค่การเล่าให้ฟังว่าโลกมันเปลี่ยนไปแต่ถ้าท่านจะคิดถึงสาระได้ก็คือก็นี่ไง ท่านก็จะได้คุยกับลูกท่านได้คุยกับหลานท่านได้สมมติท่านอายุ เจ็ดสิบแปดสิบท่านจะได้คุยกับหลานท่านได้ไงจะได้คุยกันไปในทางเดียวกันไม่ไม่ทะเลาะกันไม่ใช่ว่าเฮ้ย รถ ต้องใช้แบบกูดิกูแม่งอายุแปดสิบแล้วนะมันต้องรถมันต้องเป็นแบบนี้มึงเพิ่งเกิดมามึงไม่รู้เรื่องหรอกนั่นไม่ใช่ไอ้ไม่รู้เรื่องเนี่ยไม่ใช่เขาไม่รู้เรื่องนะไม่ใช่หลานท่านไม่รู้เรื่องตัวท่านนั่นแหละไม่รู้เรื่องนะครับว่าเพราะเขาเด็กมันก็จะมองว่าเอ้ย ปู่นั่นแหละไม่รู้เรื่องตานั่นแหละไม่รู้เรื่องสมัยนี้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเอามันจะมีคำนี้กับเด็กออกมาสมัยนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละดังนั้นคุยก็จะได้คุยกันไงครับอันนี้มันเป็นเรื่องรถกับเรื่องครอบครัวแล้วกันอะ กับความเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็นั่นแหละสมมติท่านอายุแปดสิบเนี่ย ท่านคงอยู่อีกไม่นานหรอกนะครับ <laughs> ก็อยู่ให้มันสบายๆนะครับให้มีความสุขแล้วกันขอบคุณ